โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง นีออนพาตลอน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วง นีออนตะลอนกิน เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปกันที่ร้าน
Wingstop
ใช่ มันคือร้านอะไรคะ
ร้านไก่ของอเมริกาที่เพิ่งมาเปิดนี้เลยนะคะทุกคน
ใช่ มันมาเปิดที่ MBK MBK แค่ตรงสยามนี่เองทุกคน ซึ่งมันเป็นร้านสาขาแรกวันแรก เราก็จะไปประเดิมให้ทุกคนดูกันเลยว่า แบบสมควรไปตามกันหรือเปล่าใช่ไหม
ถูก
โอเค แล้วถ้าใครจะไปแล้วเราต้องไปยังไง
เรานะคะสามารถนั่ง BTS ไปลงที่ศูนย์กีฬาหรือว่าสยามหรือว่านั่ง MRT นะคะไปลงที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็นั่งรถเมล์ต่อไปนิดเดียวนะคะทุกคน
นี่สะดวกมากใช่ไหม เขาเลือกทำเลค่อนข้างดีนะ
ถูกแต่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์เนาะ
เรา เออ ใช่ <laughs> แต่ว่าเราก็จะไปลองให้ทุกคนดูไงว่าแบบเออรสชาติมันสมคำล่ำลือจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อะไรใดๆ
ถูก ถูกต้อง
เออ ไปกันนะครับ เอ้ย ตู้ <laughs> นี่คือ Wingstop แล้วที่เรายืนคือหน้าห้างมันคือทางเชื่อมระหว่าง MBK คนว่าเรามาช้าใช่ไหม แล้วแถวอะมันต่อยาวตั้งแต่ ข้างร้าน แล้วเขาก็ให้อ้อมอ้อมอ้อมประตูออกมา ตอนนี้เราอยู่ด้านข้างร้าน คือคาดว่าน่าจะได้รอประมาณเป็นชั่วโมงถึงจะได้กิน ดูตาแต่ละคนคือกินแบบเรียบกริบ เราจะไปลองกินกันบ้าง สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ Wingstop เป็นร้านไก่ทอดที่มีชื่อเสียงมากๆของอเมริกา ซึ่งเราเองก็รู้จักผ่านคลิปรีวิวมาอีกทีเหมือนกัน คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปที่เขานำไก่ทอดมา dip กับซอส ranch มันก็คือร้านนี้เองแหละค่ะทุกคน และแล้ววันนี้เขาก็มาเปิดสาขาแรกที่ไทย ซึ่งถ้าใครจะมาตามมันจะอยู่ตรงทางเชื่อม BTS ที่สถานีสนามกีฬาเลย ถ้าช่วงที่ MBK ปิดไปแล้ว เราจะต้องเข้าที่ประตูของร้านเองเลยค่ะ พอเรามาถึงก็ให้ทุกคนสามารถมายืนเข้าคิว แล้วก็พนักงานจะนำใบมาให้เราเลือกเมนูตั้งแต่หน้าร้านเลย ทุกคนสามารถเลือกไก่ได้ 3 แบบก็คือสะโพกไม่มีกระดูก ปีกบน แล้วก็สันใน ส่วนรสชาติมีให้เลือกตั้งแต่ไม่เผ็ดเลยไปจนถึงเผ็ดแบบสุดโลกแบบซีดซาดกันเลย แต่แอบแนะนำให้ทุกคนลองรสเผ็ดสุดนะคะ เพราะว่าแวบแรกอะทุกคนอาจจะคิดว่ามันยังไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น แต่คำต่อไปคือมันซีดแบบน้ำ refill ต้องกดแบบคุ้มค่าแน่นอนค่ะ พอทุกคนเลือกเสร็จแล้วก็เข้าไปออเดอร์ที่แคชเชียร์ได้เลยค่ะ ถ้าใครจะสั่งกลับบ้านก็แนะนำให้สั่งเลย เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ ในที่สุดก็มาแล้ว เป็นไฟรายอันนี้ปีกบน
เรารอมากี่ชั่วโมงอะ
และอันนี้คืออะไรอะ สันใน
เดี๋ยวดูสลิปให้ว่าโอน
อันนี้สะโพกนะคะ
เออเราซื้อที่
คือสั่งมาลองหลาย ๆ ซอสแล้วก็ไม่รู้ว่าไหนอร่อยบ้าง อันนี้มันชื่ออะไรนะ
วูดูเป็นไฟวูดู
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
Yeah, bro. Bro, bro. You know how you school have to go out, right? You want to know the spring.
ฮ่าฮ่าเราต้องกินแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว เออไม่เป็นไรกินเลยกินเลย
ไม่อยากติดตัวเอง
เอาจริงเหรอ
อืม ได้แล้ว อร่อยมากเลยอันเนี้ย
เนี่ย อ๋อหันกล้องหน้าอย่างนี้ได้
ซอสร้านอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ก็คือกินมือเดียวถือมือนี้
ไม่งั้นพี่มาข่าวว่าจะไม่ได้กินเนี่ย
จะได้
เป็นไงเป็นไง
เมื่อกี้รีบไปหน่อยลืมใส่ถุงมือ
เหมือนกันนะ
เอ้ย
ไม่บอกไม่เร็วกว่านี้
เออเขามีถุงมือให้ด้วยนะ อย่าหิวเกินแล้วเป็นแบบเรา
I know what's on your mind. I don't want to try.
เฮ้ยดึงลงมาให้หน่อย
You put food in the picture.
เฮ้ย
อยากชิมอันนี้อ่ะ
สั้น
ฉีกได้ไหม ไม่ใช่โคตรจุ๋ยอ่ะ
นี่ อ่ะให้พี่โอจะกิน เป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหม
ซอสอะไรก็ไม่รู้อะ
อร่อยนะ
เออแต่รู้สึกว่าอันนี้รสชาติแบบเป็นยังไง
เป็นซอสที่เราไม่คุ้นเคยไม่เคยเห็นในไทยตอนเนี้ย
เออใช่
รสชาติแบบไม่คุ้นเลยอะตั้งแต่เกิด
เฮ้ย แต่รสชาติแบบไม่แย่นะไม่นับว่าแย่แต่ก็แปลก
แล้วดีไหม แล้วดีไหม
not bad but not good
อร่อยนะ ไหนอ่ะ
You mean so so
เออเอออย่า
right?
เป็นไงเป็นไง
ไม่รู้อร่อยทอด
เอ้า
เอาว่า
แรงมาก
พูดไม่ให้เกียรติ900
คนละครึ่ง
พี่รีวิวไม่เป็น อ๋อ เขามองเราแล้วอะข้างๆอะ
เป็นไงบ้าง ก็ไก่ทอดจริง นี่ ซอนนี้เอาจิ้มเลย
อันนี้คืออะไร
ที่เขาบอกว่าต้องลองนะคะ
อันนี้บาร์บีคิว
เป็นไง จริงเหรอ
ตอนนี้ดีกินไข่ไก่กับข้าว
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ตอนนี้ข้าวขาวอ่ะ
ก็บอกแล้วซอสแลนอร่อย
แลน แลม
นี่คืออะไรอะ
แลน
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 lemon pepper อ๋อ lemon pepper อยู่นี่ อันนี้
กาลิก
garlic parmesan
ชีสเป็นไงดีไหม
อร่อยจริงอร่อยแบบอร่อยอ่ะ
เออมันจุยมากเลยดูดิ
แล้วก็มีอันนี้
มันไม่เห็น
เห็นปะ
อันนี้คือเลมอนเอ้ย lemon pepper
แล้วคือคนถ่ายไม่เห็น
อืม มีกลิ่นเลมอนนะ
อันนี้คือชีส
อันนี้เหรอ อืม
มีกลิ่นเลมอนเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องหวานเหรอ
ซอสซอสไอ้นี่ดีกว่า
เนี่ย
อันเนี้ย
แลน
เออแลนดีกว่า อันนี้คือรส garlic
นี่ดีนะเขามีแปะอย่างนี้ด้วยนะ
อืม อ๋อเขามีบอกทุกอันเลยเหรอ
เออเลยบอกนี่
นี่
ถ่ายง่ายดี
แล้วเราก็ไม่เห็นแล้วนะ
นี่ไง
เดี๋ยว
อันนี้อะไรนะ
ไหนวะ
อะไรอะไรจะน่ารับสักอย่างอันเนี้ยที่เราสั่งไปที่หลังอ่ะ
นี่ โอ้นี่ไงนี่มันมีติดตรงนี้ อันเนี้ยคือรสที่พนักงานแนะนำอันนี้อันนี้อันนี้ แต่อันนี้เผ็ดสุด
ใช่อันนี้เผ็ดสุด
สีมันดูไม่น่ากลัวเท่าอันนี้เนาะ
เหนื่อยแล้วตอนเนี้ยเหนื่อยแล้ว
อันนี้แบบโอ้โห ไม่กล้ากินอ่ะ
อันนี้สีน่ากลัวจริงแต่ในกล้องดูไม่ค่อยน่ากลัวเลย
ทุกคนก็ต้องมาลองกินไง
เออ อันไหนอร่อยสุด
ยังกินไม่หมดเลย เอ้ยอยากกินอันเนี้ย Hot honey
แต่อันนี้ต้องลองนะแบบรสชาติแบบบอกไม่ได้อะ
ก็ต้องมากินไง
เออเออถูกถูกถูก
เอ้ยอยากกิน hot honey
แต่อันนี้คือแบบอาจจะยัง
จริงเหรอ
เผ็ดอย่างเดียว
จริงเหรอ โอ้ยอันนี้อร่อยนะ
จริงเหรอ
ไม่มากไปว่ะ
ก็มันห้า มันเผ็ดมันเผ็ดห้า
ลองลองลอง
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ Hot honey อ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เปิดทิ้งก็เอยแล้วก็รีวิว
แล้วก็รีวิวจริงเหรอเผ็ดมากเลยเหรอ
อันนี้วางวางวางไว้เดี๋ยวหยิบเอง
acting เลย
ไม่อันเนี้ยเผ็ดสุดเลยเผ็ดสุดในร้าน
ใช่ได้เป็นสุดเลยละ
อันนี้เผ็ดสุดในร้านรสอันนี้ นี่นี่กินแล้วเป็นอย่างนี้เลย
เผ็ดนะ โตหน้าแดงเลยอ่ะ เจ๊
อุ้ยเผ็ดเผ็ดแบบแสบเลยอะแสบเลย
เอาที่
รสอันนี้
หู หูแสบ
ไม่ไหวแล้ว
ยิ่งกว่าไก่เกาหลียิ่งกว่าไก่เกาหลีบอกเลย
เผ็ดมากเลยเหรอ
เผ็ดแบบ อันนี้มันอั
เฮ้ยไม่ได้กินเลยอ่ะ
นเนี้ยมันจะเผ็ดเออ ไม่ไหวแล้ว
จริงเหรอ อืม
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
โอ้ โหไม่ไหว
อืม
อ่ะ โอ้โห
โห โหเผ็ดมาก
ต้องลองต้องลองไหม
อืมเผ็ดมาก
โอ้โหแสบแสบแบบ
แต่แบบตากล้องไม่ไหวแล้ว
แสบแสบมาก คือแบบจะตายแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยเผ็ดมากเผ็ดมากเผ็ดมาก
อ๋อนี่ไงเราเลยต้องสั่งเป็นไฟราย ดับเผ็ด
เนี่ยซอสเนี่ยน่าช่วยได้
อันนี้ช่วยได้จริง น้ำตาไหลเลยอะ ไม่ไหวแล้ว
เผ็ดหวาน
แต่เผ็ดเหรอ
แต่ไม่เผ็ด อันนี้เผ็ดมาก อันนี้เผ็ดกินได้
อันนี้เผ็ดกินได้
อันนี้กินไม่ได้
อันนี้
ตาย
อันนี้
อุ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเผ็ดสุดในร้านอันที่มีรูปเผ็ดเยอะสุดอะ
เอ้ยร้องไห้ จะร้องไห้แล้วอ่ะ
เผ็ดจริงอะกินไปคำเดียวเองดูดิ
น้ำส้ม
ทรมานมากตอนเนี้ย
อร่อยอร่อย
น้ำมันแฟนตา
เออ
สั่งมาแค่อันเดียวพอถ้าอยากลอง
น้ำส้มที่อร่อย
เดี๋ยวกินมันนี้ดิ
ไม่เผ็ดอะไม่อยากกินแล้วอะ
เฮ้ยอร่อยเหรอ
จริงเหรอ
เหรอ
เหมือน
อันนี้อร่อย
ซี่โครง
จริงเหรอ
ซี่โครงความบาร์บีคิวอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้ก็อร่อย
คล้ายๆคล้ายๆคล้าย
รสนี้นะรสนี้
อันนี้ก็อร่อยอันนี้เผ็ดแบบหวาน
บาร์บีคิว
ลูกค้า takeaway ออเดอร์579ครับออเดอร์579 ครับ
ๆอร่อยไหม ทำไมไม่มีใครจิ้มชีสเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
ไม่เหลือไปที่ไหน
ลูกค้าได้ยูออเดอร์ 580 ครับออเดอร์ 580
แต่ซี่โครงนะ ซอสบาร์บีคิวอ่ะคล้ายๆ
เหมือนซี่โครงบาร์บีคิวแต่ว่า แอบเปรี้ยวกว่านิดนึงอ่ะ
ชิมนะที่เหลือแกเอาไป
เฮ้ยแอบเปรี้ยวกว่านิดนึงจริง อุ้ยเมื่อกี้เผ็ดแสบท้องเลยอ่ะ
ไม่ชอบอันนี้อ่ะ
กินรสอื่นตัดได้
ไม่ชอบอันนี้
ซี่โครง คือรสอื่น
หวาน
มันดูน้ำผึ้งไหม
รสฮันนี่
อ่ะลองมึง
ออกหวานมาก
อร่อยมาก
หวานมากหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้กิน
มองหน้าอย่างแรง
ไม่ชอบอันนี้
อันนี้อะไร
เนี่ยไอ้รันรันอ่ะ
ไอ้รสที่พนักงานแนะนำอ่ะ
เออรับอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้พี่กินอะไร
เมื่อกี้กินฮันนี่
ฮันนี่มี honey กับอันนี้รสที่พนักงานแนะนำ เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยจริงอ่ะเฮ้ยบาร์บีคิวแบบบาร์บีคิวจริงๆอ่ะ
เหรอ
ชอบนะ
ไม่ชอบอ่ะ
รสชาติเหมือนซี่โครงจริงแต่แบบติดเปรี้ยวกว่านิดนึง อร่อยอร่อย ถ้าคนชอบ
ลองหนึ่ง
ถ้าคนชอบซี่โครงก็เลยชอบ
เออชอบที่โครงเลยไม่ชอบ
ซี่โครงบาร์บีคิว
อันนี้ รสชาติไก่ทอดธรรมดากินแบบ ไม่ ถึงว่า กินแบบว่าเหมือนไม่มีรสชาติอ่ะ
แต่ไม่มีซอส
เออ ต้องแบบ
<laughs> มันเห็นปะ ไม่ดับมันไอ้นี่
มันแค่บังหน้าจอ
อืม ชอบรสไหนสุด
ถ้าวันนี้
ไม่ได้ลองเลยต้องลอง
มีกลิ่นเนยติดจมูก
อันนี้อร่อยสุดเหรอ
อันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
ชอบนี้ชอบนี้
เฮ้ยไม่ได้กินเลยอยากกินบ้าง
อิโฟโน่
ชอบอันไหนสุด
ชอบอันไหนสุด
ไม่มีพี่ค่ะบอก
บาร์บีคิวแล้วมั้ง
เฮ้ยชอบบาร์บีคิวมากสุดหมดแล้วนี่
บาร์บีคิวกับไอ้นี่
นี่สองอันนี้อร่อย
ไม่ชอบบาร์บีคิวอ่ะ
กินง่าย
บาร์บีคิว นี่ อยากกินนี้ก่อนเดี๋ยวบอกว่าชอบอันไหน
มันอร่อยมาก
เหมือนไก่ทอดธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าเขาแนะนำนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง
ไม่แบบออกมันเฉย
จริง
รสชาติคล้ายๆร้านหนึ่งอะร้านอะไร เผ็ดเผ็ดหวานหวานๆอะ
ออกทางหวานอร่อยมาก
แต่มันเผ็ดแบบพอดี
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก แล้วมันจะเอา
ขอดู
พับลงไป
แล้วมันจะเปลี่ยนไหม
มันก็จะ เห็น
อ๋อ
เอาออก
ออกไงอ่ะ
มันเป็นหน้าจอกระแดงหมดเลย
ขนาดนั้น อ๋ออันนี้มันเนยฉ่ำไงเมื่อกี้เนยมันไหลลงมือเลยอ่ะ
เหมือนมันเฉยๆ
เออ
ที่กินไป
ทำไมเขาแนะนำวะ
ได้ตากล้องแล้วเพราะว่าอิ่มแล้วแน่นอนดูทรงแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ถูก
เรียบแล้ว
ถามจริง
อันนี้คือรส Inferno คือแบบอร่อยจริงอร่อยแบบเผ็ดๆหวานๆแล้วมันแบบเราจะมาลองจิ้มกับซอสนี้กัน
รสนี้อร่อยมากเลยอ่ะ แนะนำให้สั่งอันนี้
ซอส lamb
แลน
ranch
อันนี้มันฉ่ำเนย แต่มันรสชาติธรรมดา
แต่จิ้มกับนี้รู้สึกไม่ค่อยเข้าแต่คิดว่าอันนี้เข้าไอซอส garlic อะ เป็นอันนี้สันในจิ้มซอส garlic แล้วก็จิ้มกับ lamb อร่อยมาก เออแต่คิดว่า
ถ้าแนะนำให้คนมากินอยากให้คนมากินเมนูไหน
อยากให้มากินอันนี้
อะไร
Inferno
อือหือ
เห็น นี่ เห็นปะ
เห็นอร่อยมากทุกคน
หน้าตามันจะเป็นแบบไก่ดูเผ็ดดูเผ็ดมากแต่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
แต่อันเนี้ยดูไม่เผ็ดเลยแต่โคตรเผ็ดอ่ะอันเนี้ย
ใช่
อันนี้เผ็ดมากถ้าแบบว่าใครกินเผ็ดไม่ได้อาจจะ
ไม่แนะนำ
อาจจะตุยได้ คือเผ็ดแบบแสบอะแสบกว่าไก่เผ็ดเกาหลีเยอะ
อืม
เผ็ดร้อนอ่ะเผ็ดแบบกินแป๊บเดียวเผ็ดเลยอ่ะ
จริง อันนี้อร่อย
อันนี้คืออะไร
พาเมซาน อันนี้หงอยเลยอ่ะอันเนี้ย
เผ็ดไง
กินไปแล้วไง
ไม่ฉันอ่ะฉันชิม
เอ้าก็แบ่งไว้ให้ทั้งหมดแล้ว
อันเนี้ยกัดไปคำเดียวยังอยู่อยู่เลย
เออ
เอ้าไม่มีใครกินเลย
อันนี้ก็กลับไปคำเดียวอยู่เหมือนกัน
เอ้า
เออแต่อันเนี้ยคือแบบไม่ค่อยแนะนำให้กินอะ
ไม่ถ้าใครไม่กินเผ็ดถ้าใครไม่กินเผ็ด
เออแต่
ใช่
กินนะ
เออถ้าใครชอบเผ็ดอ่ะอันเนี้ยคือแบบต้องลองคือแบบใช่ต้องแบบต้องท้าทายตัวเองดูสักครั้งในชีวิตอ่ะ
ต้องลองเนาะ
ท้าทายตัวเอง
และอันเนี้ยมันเป็นแบบมีแต่คนสั่งนะเพราะแบบมันดังมากเมนูเนี้ยเพราะมันเผ็ดมาก
ใช่ คือแบบถ้ากินอันนี้ไหวก็คือแบบความเผ็ดทั้งประเทศไทยก็คือรอดเลย
ถูกเพราะเราไม่ไหว
แต่
<laughs>
เผ็ดแบบตายจริงๆนะกินแล้วแบบน้ำตาไหลเลยอะ คำเดียวคำเดียวไม่ทันชิมด้วยยังอยู่นี่อยู่เลย
อร่อยอ่ะ จริง
เอาถามถามถ้าจะแนะนำอยากให้กินอะไร
เออนีโอ
อ่า
ที่แบบต้องสั่ง
<coughs> เอาเป็น Inferno แล้วก็ตัวบาร์บีคิวแล้วกันครับ
ยังไงก็ขาดเดียวกันอ่ะ
หาดเดียวกัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
Inferno อันเดียวกันเนาะบาร์บีคิวเป็นไอที่บอกว่าเป็นรสคล้ายๆแบบซี่โครง
แต่ว่าเราสั่งมาแบบเป็น combo กับ à la carte เนาะ
ใช่ combo มันจะเป็นเซตได้เป็นไฟรายได้น้ำ refill
เออแล้วก็ dip อะที่ทุกคนต้องลองก็คือ dip อันนี้ ranch
อันนี้ไม่ยุบเลยดูดิ
เนี่ยดูจากการแบบปริมาณก็รู้เลย
อืม
เอาเอแนะนำอันไหน
ก็อันนี้แหละ
เหมือนกันนะ
อินฟาโน ใช่ ใครยังไม่ได้กิน
และอันนี้อะและอันนี้อะอันนี้รีวิวเป็นไง
กูดูก็อร่อยดี
คือต้องกินบ้างมาแล้วต้องกินบ้างหรือว่า
ก็ถ้าอยากลองก็ซื้อไม่อยากลองก็ไม่ต้องเพราะว่ามันในเซ็ตมันมีเป็นไฟรายให้อยู่แล้วไงแล้วก็มาจิ้มอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ใครไม่กิน honey อ่ะ อร่อยอ่ะไอชอบ honey
เรายังไม่ได้ลอง honey เลย
พี่ว่าลอง honey ยัง ลองมาแล้วปะที่พี่ว่าขาแบ่งให้อ่ะ
อืม
แม่
กินชิ้นเดียว
อร่อยนะไอ้ว่า
หน้าเหมือนพี่ตอนกินที่เธอบอกว่าอร่อยแล้วฉันแบบ
<laughs> เออ เมื่อกี้ไอ้บอกว่าอร่อยนะพี่ว่าขำอย่างเงี้ย
หันหน้ามองกันเลย
พี่ว่าขำอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะไม่อร่อยเหรอ
สำหรับเรารส honey อาจจะยัง
ละ เออ
เออแต่ว่าเอ้ยชอบนะ honey อ่ะอร่อยนะ
เสียงเดียวกันเลยนะ
เอออาจจะชอบ
อันนี้คือคนติดหวานแต่จริงๆเราก็ติดหวานแต่แบบ
อืม
แต่มัน แบบมันเค็มๆมันออกมันเยอะอะก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อีอันเนี้ยโคตรมันอ่ะ นี่
แต่ว่าร้านเขาแนะนำมา
ใช่แต่ว่า
เออใช่อันเนี้ยร้านแนะนำ
พนักงานแนะนำเนี่ยดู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 โอ้โหคุณแม่แต่มันฉ่ำเด้พี่สาวแต่ว่าแบบอ่ะใครอยากมาก็มา
ถ้าถามพนักงานเขาจะแนะนำอันนี้กับไอ้รส honey
ใช่
แต่ถ้าถามเราจะแนะนำบาร์บีคิวกับ
อินฟาโน
เออกับ Inferno อร่อยมากต้องลอง
อืม
แล้วก็มาพร้อมกับซอส ranch คือแบบครบเลยครบเลย
ถ้าเดินกลับ
เออใช่อีกอย่างหนึ่งคือแบบ ที่เขาไม่สั่งทุกคนอ่ะเพราะว่ามันน้อยมากคือแบบ ดูขนาดชิ้นมันแค่นี้เองเนี่ยเทียบกับมือคือแค่นี้มันแบบ
แต่พนักงาน
มันจะมี6
มัน
ชิ้นกับ8 ชิ้นปะ
ใช่
ใช่
6 ชิ้นกับ8 ชิ้น
ถ้าสั่งในเป็น3ชิ้นกับ5ชิ้น
ใช่
ไม่แต่แบบว่าถ้าเกิดทุกคนแบบหิวแบบหิวมากๆอ่ะทุกคนไม่ต้องมาคือทุกคนต้องแบบไม่หิวอ่ะ
หาอะไรรองท้องมาก่อน
รีวิวจริงใจมากรีวิวแบบจริงใจมาก
หาอะไรรองท้องไปก่อนเฮ้ยเพราะว่าคิวมันรอนานมากรอมาชั่วโมงเศษๆอ่ะทุกคน
หรือว่าเรามาวันแรกหรือเปล่า
หิวมาก อ่ะอาจจะใช่
เนี่ยคือถ้าเราเห็นอะข้างนอกอะมีคิวตรงนี้รอคิวตรงนี้เสร็จไปรอข้างหน้าอีกรอหน้าร้านอีก
ใช่
พอเรารอหน้าร้านเสร็จปุ๊บเรารอออเดอร์รออเดอร์เสร็จมานั่งปุ๊บเราก็ต้องรออีกรอเขาทำออเดอร์อีกก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งพื้นที่จำกัด
ใช่ใช่พื้นที่ร้านค่อนข้างเล็กคือแบบ เราต้องแย่งโต๊ะกันเองว่าแบบเขาลุกแล้วเราไปจองอะไรต่ออะไรเงี้ย ไม่แต่ถ้าอันนี้มันเป็นวันแรกคือแบบคิดว่าถ้าคนมาวันหลังๆอ่ะแบบ คนมันก็จะน้อยลงก็คือมาวันหลังๆดีกว่าคือเรามาวันแรกเพราะว่าอยากมาถ่ายด้วยเฉย
แต่ว่าคนต่างชาติเยอะนะ
เออใช่ใช่
มาก
เหมือนเป็นร้านแบบดังในหมู่แบบต่างชาติอะไรเงี้ยแล้วแบบฝรั่งมากินกันเยอะมากคือทุกคนดู enjoy eating มาก
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าที่ต่างประเทศอ่ะมันเค็มกว่านี้มากเลยนะ
จริงเหรอ
เออคนที่เขาเคยไปกินมาแล้วเขาบอกว่าที่ไทยอ่ะพอดีแล้วอ่ะแบบมันไม่เค็มอ่ะ
จบเลยไหม มีอะไร
จบยังไง
บ๊ายบาย
จบเนี่ย <laughs> ที่นึกว่าแบบจะคัดแบบว่า
อ๋อ
Lemon pepper
เอาจบแล้ว
อ้าวเธอจะจบไหมล่ะ
จบไปแล้วหาเรื่องปะ
โอเคแล้วเราก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวร้าน Wingstop วันนี้นะคะ โดยรวมก็คือแบบ ก็คือต้องมาลองอ่ะเพราะว่าแบบมันไม่ได้เป็นไก่ที่เราสามารถหาได้ในร้านไทย
เอาเลย
รสชาติมันค่อนข้างแบบแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
lemon pepper
แล้วก็ที่แตกต่างแบบ
lemon pepper
ที่แบบต้องกินเลยจริงๆก็คือมีบาร์บีคิว Inferno แล้วก็ไออันเผ็ดๆชื่ออะไรอ่ะเอออันเนี้ย
ฉันเผ็ดเผ็ด เผ็ดมาก
เออ ใช่คิดว่ามีสามอย่างที่ต้องลองแล้วก็ซอส ranch ประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็คือแบบคล้ายๆกับไทย แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
โอเคถ่ายแล้ว
เอาถามนี่ก่อนเลย เต็ม10ให้เท่าไหร่ร้านนี้
เอาแบบจริงใจ
รีวิวแบบจริงใจนะคะ
ครับ
โอเค
แอกมากอ่ะคนเราคือแบบอยู่ดีครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเจ๊เต็ม10ให้เท่าไหร่
แอกมากให้เอาไปก่อนเอาไปก่อน
โอเคอะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
หก
ให้6เหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ในระดับที่แบบมีบางรสที่อร่อย ว้าว ว้าวว้าว
กับบางรสที่ไม่อร่อยกันเลยก็คือแบบ
ใช่กับบางรส
ว้าว
กับบางรสที่อาจจะแบบ
592 ครับ 592 ครับ
ไม่ชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ล่ะพี่มะขามให้เท่าไหร่
พี่ให้หก
ถ่ายเอ้ยถ่ายเอ้ยถ่าย
พี่มาหาไม่เท่าไหร่
เราเล่น เราเล่น
ทำไมมันลดลง
พี่ให้หก
สองคนนี้ออกแล้วพี่แอกเนาะ
ไม่อันนี้คือเจ็ด
ครับ
ไม่นี่ปกติ
รู้
เออเด็กมือถือไกลอยู่
7 out of 10
6 out of 10
จบการรีวิวไม่มีแล้ว
โอเค
นี่เรามี โอเคเรามี refill ด้วยก็คือ
ลูกค้าออเดอร์ 621 นะครับ 621 ครับ 621 ครับ
ถ้าสั่งมาก็จะได้แก้วมานะคะแล้วก็กดน้ำแข็งกดน้ำนี่มีน้ำอะไรบ้าง แฟนต้าแฟนต้า
622 ครับ 622 ครับ
นั่นแหละ
623 ครับ 623 ครับ